มีแต่เรื่องเรามาดูหนังจีนกำลังภายในยุค เจ็ดสิบ กันบ้างค่ะ ซึ่งจะเป็นการรวมตัวของสุดยอดดาวบูในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ แถมแต่ละคนยังเป็นดาราที่มีแฟนๆชาวไทย ยุคคุณพ่อคุณแม่ยังสาวต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ โดยมันจะเล่าถึงสมัยแมนจูเรืองอำนาจขั้นสุด โดยมองว่าวัดเส้าหลินคือศัตรูคนสำคัญที่ต้องกำจัดออกจากสารบบให้ได้ แถมเหล่าบรรดาจอมยุทธก็ยังมารวมตัวกันฝึกวิชาอยู่ที่วัดแห่งนี้ เมื่อคนเก่งมารวมตัวกันมันจะต้องมีความคิดเป็นภัยต่อราชสำนักแน่นอน พอเห็นแบบนี้จะปล่อยให้วัดเส้าหลินลอยหน้าลอยตาอยู่ก็ใช่เรื่อง เลยต้องจัดหนักๆไม่ให้ผุดให้เกิดกันเลยทีเดียว ส่งนักฆ่ามาไม่พอ ยังเผาทำลายวัดให้สิ้นซากโชคดีที่ยังมีลูกศิษย์หนีรอดมาได้ห้าคน และปักหลักฝึกปรือวิชาให้เก่งกาจเพื่อกลับมาแก้แค้นให้กับวัดเส้าหลิน ล้างแค้นสิบปียังไม่สาย ปฏิบัติการครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ เรามาติดตามชมพร้อมกันในภาพยนตร์ Five Shaolin Master วันพฤหัสที่ สิบห้า พฤศจิกายน เวลา สองทุ่ม ทางช่อง ซี ซี เอ็ม หมายเลข สองสามสาม จ้า
誓报此仇。这反清复明四个字是挂着看，拿下。